อร่อยไม่อร่อยก็ลองคิดดูแล้วกันครับ เมนูนี้ทำขึ้นมาทีไรเด็กๆแย่งกันกินทำไม่พอสักทีครับ เมนูสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดซอสครับ เริ่มต้มน้ำก่อนเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ กันเส้นติดกันครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้อีก 100 กรัมครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ใช้เวลาต้มเขาประมาณ 10 นาทีนะครับ หรือดูที่ข้างซองก็เขียนบอกอยู่นะครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็เทลงมาได้เลย ลองเช็คดูก่อนนะครับ เอาให้เส้นนิ่มตามที่ต้องการนะ เชฟจะใส่น้ำมันลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลุกๆๆๆให้เข้ากัน พักไว้ก่อนเลยครับ แล้วมาตั้งกระทะใหม่อีกทีนึงครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ลงไปผัดก่อนเลยครับ
รับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
หอมใหญ่สุกก็จะมีความใสขึ้นมานะครับ เชฟก็จะใส่ไส้กรอกลงไปเลยครับ ประมาณ 120 กรัมนะครับ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ผัดต่อเลยครับ ให้ไส้กรอกของเราสุกให้หมดครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้า
ตอกไข่ไก่เพิ่มลงไปอีก 2 ฟองครับ
โบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไป
ผัดไข่ให้เข้าไปกับไส้กรอกแล้วก็หอมใหญ่ให้หมดเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหารไทย
คราวนี้ก็ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ของเราลงไปได้เลยครับ
แค่นี้ก็พอใจ
แล้วก็เริ่มผัดให้เข้ากันให้หมดครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน กับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกง
ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะครับ
จอมหอมครัว ทำให้ทุกคน
ซอสหอยนางรมอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ
ใครลองสักครั้ง
ซอสมะเขือเทศอีก 3 ช้อนโต๊ะเลยครับ
ข้าวหมดหมดหมดทุกครั้งที่ทำตาม
เมื่อใส่เครื่องปรุงครบแล้วก็รออะไรล่ะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะครับ ก็โรยต้นหอมซอยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยได้เลยครับ ถ้าเกิดเจ้าตัวน้อยของเราไม่กินต้นหอมเนี่ยก็ไม่ต้องใส่นะครับ
เชฟจอมหอมครัว
อาจจะตักเสิร์ฟด้วยการมีซอสมะเขือเทศเพิ่มในถ้วยอีกสักเล็กน้อยนะครับ
ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
วันหยุดนี้ลองทำให้เด็กๆที่บ้านกินกันดูนะครับ เชฟว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูแน่ๆเลยนะครับ ติดใจกันแน่นอน ต้องได้ทำเพิ่ม ได้ทำอีกครั้งแน่นอนครับ ลองทำกินกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ